พบกับหมวยหมวยเช่นเคยนะคะ วันนี้หมวยหมวยจะพาคุณผู้ฟังทุกท่านไปสำรวจโลกยุคใหม่ที่กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ยุคที่ AI หรือปัญญาประดิษฐ์เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรามากขึ้นเรื่อยๆ หลายคนอาจรู้สึกตื่นเต้นกับเทคโนโลยี AI ที่ทำให้ชีวิตสะดวกสบายขึ้น แต่ในขณะเดียวกันก็มีความกังวลว่า AI จะเข้ามาแย่งงานหรือแม้กระทั่งควบคุมชีวิตของเรา ความกังวลเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องไร้สาระนะคะ เพราะ AI กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็วเกินกว่าที่เราจะคาดคิด ในยุคที่ AI กำลังเข้ามา Disrupt ทุกวงการ เราจะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงนี้ได้อย่างไร เราจะอยู่รอดและเติบโตในยุค AI ได้อย่างไร หมวยหมวยเชื่อว่าหนึ่งใน soft skill ที่สำคัญที่สุดในยุค AI ก็คือ Mindfulness หรือการมีสติ Mindfulness คือการฝึกฝนให้ใจอยู่กับปัจจุบัน รับรู้สิ่งต่างๆรอบตัว โดยไม่ตัดสิน การฝึก Mindfulness เป็นประจำจะช่วยให้เราลดความเครียด ความวิตกกังวล เมื่อเรามีสติ รู้ตัว เราจะอยู่ไม่จมอยู่กับ ความคิดฟุ้งซ่าน หรือความกลัวในอนาคต เพิ่มสมาธิ Mindfulness ช่วยให้เรามีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่กำลังทำอยู่ตรงหน้า ควบคุมอารมณ์ Mindfulness ช่วยให้เรารู้เท่าทันอารมณ์ และไม่ปล่อยให้อารมณ์มาควบคุมเรา ปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลง Mindfulness ช่วยให้เราเปิดรับและปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆได้ดีขึ้น เพิ่มความคิดสร้างสรรค์ Mindfulness ช่วยให้เราคิดนอกกรอบและมองเห็นโอกาสใหม่ๆ สตีฟ จ็อบส์ ผู้ก่อตั้ง Apple เป็นหนึ่งในบุคคลที่ให้ความสำคัญกับ Mindfulness เขาใช้ Mindfulness ในการทำงานและการใช้ชีวิต ซึ่งช่วยให้เขามีวิสัยทัศน์ ความคิดสร้างสรรค์ และความสามารถในการนำพา Apple ให้ประสบความสำเร็จ หมวยหมวยอยากชวนคุณผู้ฟังมาลองฝึก Mindfulness แบบง่ายๆดูนะคะ เช่น การฝึกหายใจ ลองหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ สังเกตลมหายใจเข้าออกของเรา การ body scan ค่อยๆ สังเกตความรู้สึกที่ส่วนต่างๆของร่างกาย ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า การฝึก Mindfulness ไม่ใช่เรื่องยาก ใช้เวลาเพียง 5-10 นาทีก็เห็นผลแล้วค่ะ ค่อยๆทำนะคะ ในทุกๆวันแค่แบ่งเวลาเพียงวันละ 5-10 นาทีเท่านั้น ในยุค AI ที่เต็มไปด้วยความท้าทายและความเปลี่ยนแปลง หมวยหมวยเชื่อว่า Mindfulness จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เรารับมือกับความเปลี่ยนแปลง พัฒนาตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้หมวยหมวยขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้า ช่องห่านทองคำสวัสดีค่ะ